อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่จะใช้วิธีการแบบเดิมๆแล้วหวังผลการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อก่อนเราเคยทำแบบนี้วิธีการแบบนี้หาเงินมาแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จทุกสักทีเอ้ยเราลองมาหาวิธีการใหม่ในการหาเงินดูนะครับซึ่ง โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วถ้าหากว่าเราเนี่ย ไม่เปลี่ยนแปลงตามโลกให้ทันเทคโนโลยี เราก็จะอยู่ยากในโลกใบนี้นะครับหรือหารายได้ได้ยากในโลกใบนี้นะครับคนที่จะอยู่รอดได้ก็คือคนที่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับเราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เราอยู่รอดในโลกนี้แล้วสามารถหาเงินได้นะครับเห็นไหมครับว่าไอ้คนที่เขาเล่น Facebook เรียวก่อนเพื่อนเนี่ยตอนนี้เขามีรายได้ไปแล้ว แซงหน้าเราไปแล้วแล้วกลายเป็นคนที่มาสอนเราด้วย นะครับให้เล่นว่าเล่นเรียวอย่างไงเราเราก็ต้องไปตามดูเขายอดวิวเขาก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเนี่ย เขาคือคนที่รู้จักเปลี่ยนแปลงตามโลก นะครับแล้วเราเปลี่ยนแปลงช้าเปลี่ยนแปลงตามทีหลังเขาอะนะครับมันก็คนที่เปลี่ยนแปลงก่อนมองเห็นก่อนโอ้มองเห็นโอกาสก่อนก็จะประสบความสำเร็จก่อนนะครับประเด็นที่สามก็คือให้เรามองว่าการที่เราทำคลิปวิดีโอเนี่ย นะครับหรือทำคลิปเรียวลงใน YouTube เนี่ยอย่าไปมองแต่เพียงว่า ต้องการรายได้จาก Facebook โอนเงินให้เรานะครับให้เรา ใช้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมาหาเงินอย่างเช่นเป็นแม่ค้าเราก็ ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปทำอาหารของเราหรือสินค้า โอท็อป อะไรต่างๆของชาวบ้านเนี่ยเอามาขายผ่านผ่าน Facebook นี่ก็คือการหาเงินนะครับผ่าน Facebook วิธีหนึ่งโดยที่เราได้เงินโดยไม่ต้องรอว่าเราจะต้องไปเป็นลูกจ้างของเขาแล้วก็รอรายได้จากคลิปเรียวอย่างเดียวนะครับเหมือนอย่างนายอำเภออินดี้เนี่ยก็เขียนหนังสือขึ้นมานะครับเล่มหนึ่งเรียกว่านิยายนายอำเภออินดี้ซึ่งเป็น นิยาย ประวัติชีวิตของนายอำเภออินดี้ที่ นายอำเภออินดี้เห็นว่าโอ้ยชีวิตของนายอำเภออินดี้เนี่ยมันรันทดมากนะกว่าจะพลิกชะตาชีวิตของตัวเองมาเป็นนายอำเภออินดี้ได้ ในวัยสามสิบหกปีซึ่งตอนนั้นถือได้ว่าเป็นนายอำเภอที่อายุน้อยที่สุดเลยนะตอนที่นายอำเภออินดี้บรรจุเป็นนายอำเภอครั้งแรก นะครับก็มาจากเด็กยากจนคนหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเราเอา ชีวิตของเรามาเขียนเป็นหนังสือเพื่อที่ให้คนรุ่นหลังที่เขาได้มาอ่านได้มีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตเพื่อสู้ให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับหนังสือนิยายนายอำเภออินดี้เล่มนี้นายอำเภออินดี้ก็เลยเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็น นักสู้ชีวิตทุกคนนะครับก็ทีแรกนายอำเภออินดี้ก็ขายเล่มละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่ตอนนี้มันก็มีเหลืออยู่ก็เลยคิดว่าเอ้ยตอนนี้ไม่ขายแล้วเดี๋ยวเก็บเอาไว้แจก เอฟ ซี ของนายอำเภออินดี้ดีกว่านะครับคนที่เป็น เอฟ ซี ของนายอำเภออินดี้มาติดตามนายอำเภออินดี้มาคอมเมนต์อะไรบ่อยๆเนี่ยนะครับเป็นแฟนตัวยงนายอำเภออินดี้อย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อใดที่มีรายได้จาก Facebook เดี๋ยวนายอำเภออินดี้จะส่งหนังสือไปให้กับแฟนคลับนะครับไปให้กับ เอฟ ซี แฟนตัวยงของนายอำเภออินดี้ดีกว่าก็เลยเก็บเอาไว้ก็เลยไม่ได้ขายแล้วตอนนี้นะครับหรือใครสนใจอยากได้ก็สั่งซื้อมาก็ได้นะครับเดี๋ยวนายอำเภออินดี้จะไปสั่งมาให้ใหม่ นะครับเล่มละร้อยยี่สิบแต่ว่าถ้า อ่ามันไม่ใช่อยู่ในพื้นที่บุรีรัมย์ที่นายอำเภออินดี้ไม่สามารถฝากใครไปให้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีค่าส่งตอนนี้ค่าส่งซึ่ง ไปส่งไปรษณีย์มัน อี เอ็ม เอส มันสี่สิบสองบาทแต่ก็นายอำเภออินดี้ก็เก็บค่าส่งแค่สี่สิบบาทรวมค่าหนังสือก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาทสำหรับคนที่สนใจนิยายชีวิตส่วนตัวของนายอำเภออินดี้นะครับก็เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ยนี่ก็คือการหารายได้จาก Facebook วิธีหนึ่งแต่ก่อนนี่นายอำเภออินดี้ก็ขายหนังสือผ่าน Facebook เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นใครมีอะไรเราก็เอามาแชร์เอามาขายผ่าน Facebook ซึ่งมันก็ได้ประโยชน์สองอย่างก็คือขายของได้ด้วยแล้วก็ได้คลิปได้วิดีโอถ่ายทอดสดอะไรเอาไปลง Facebook ของเราเนี่ยแค่นี้ก็ เราก็ได้คลิปแล้วหนึ่งคลิปใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มันก็จะเป็นคลิปที่เราทำได้ทุกวันเพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราก็ถ่ายในสิ่งที่อ่าเราทำอยู่แล้วนะทุกวัน เอามาแชร์กันให้เขาได้ดูให้คนได้ดูใครที่เขาชอบแบบนี้เขาก็จะมาดูเองไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องว่าลงคลิปไปแล้วไม่มีคนดู การมีคนดูหรือไม่มีคนดูมันไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของคนดูหน้าที่ของเราคือลงคลิปอย่างเดียวก็พอไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่จะทำให้ให้เรามีกำลังใจสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ